อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ ก็คือวันนี้เราจะมาสอนพับ อุ้ย ก็คือ เบาๆเบาๆว่า วันนี้ฉันยังอยู่ในห้องอยู่แล้ว ดูสิ เงียบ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 ไม่มีอะไรหรอกคะครู โอเคก็แล้วไป วันนี้เราก็จะมาทำ ปากเป็ดอย่างนี้ ใครเคยใครเคยทำแล้วทำด้วยนะ แล้วก็จะมีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเป็นด้วยนะแล้วก็จะมาสอนทำเงียบๆนะเพราะว่า ยากมากเดี๋ยวจะทำให้เสร็จกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อไป เดี๋ยวเราไปเจอกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันก่อนนะคะ หนึ่งสองไป นี่เวลากลางวันแหละวันนี้อุ้ยอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อึ๊บ อึ๊บ โอเค นี่ เวลาจะทำต้องใช้นี่ใช่ไหมมันต้องมีเครื่องมือใช่ไหมก็คือ อย่างหนึ่งเราต้องใช้ เราก็ต้องใช้ดินสอหรือปากกา สวยมาก อันต่อไปต้องใช้ไม้บรรทัดหรือกรรไกรถ้าเราไม่หัดใช้ ไม้บรรทัดเราก็จะขีดเส้นไม่ได้นะคะ เราต้องแนะนำให้น้องปหนึ่งใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นไม่อย่างนั้นจะไม่ตรงนะคะ กระดาษเราก็ต้อง แบบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่คือกระดาษของเรา นี่คือกระดาษนะ นี่คือกระดาษ อย่าเพิ่งนะ จะให้ดูลายมือฉัน ไม่อยากจะใช้เก็บไปเลย เสร็จอย่างอันเนี้ยเนี่ย โอ้ดูสิเยอะมากเลยนั่นแหละแล้วทีนี้เดี๋ยวฉัน ฉันมาลองฉีกกระดาษเล่นกัน ก็คือฉีกกระดาษในนี้ จะเอากระดาษแบบไหนก็ได้นะ อืม จะเอาแบบไหนก็ได้จะแบบนี้นะ แต่เขาฉีกกระดาษ มา น้ำกดด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมันมีเสียงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านอืม โอเค รอก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กุ้ง เฮ้ เรามาเจอกันอีกแล้ว แต่รอก่อนนะคะ อ่ะ มา โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนครับนะคะ แต่ถ้าเป็นหนูนะ หนูเคยทำแล้ว หนูก็จะใช้ หนูไม่ใช้กรรไกรนะ หนูจะใช้ไม้บรรทัด โอเค ปึ๊บเดี๋ยวขอเก็บสมุดก่อนนี่นะคือกระดาษของเรา เราก็นี่ปึ๊บปึ๊บวางตรงนี้นะแล้วก็ ให้พับพับ พับเดี๋ยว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 พับให้ดูก่อนนะ โอเคเราได้อย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วก็อันต่อไปใช่ไหมเราก็ฉีกตรงนี้ ก็คือเรา อยากเราต้องใช้ไม้บรรทัด ใช้ไม้บรรทัด ใช้ไม้บรรทัดฉีกแบบ นี่แล้วก็ฉีก แล้วก็เดี๋ยวขอฉีกกันแล้วกัน อืม ถ้าเราฉีกเราก็จะได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ใช่ไหม กระดาษ เราก็เอาออกป้า แกะตรงนี้ก็ออกไป เดี๋ยว ต่อไปนี่เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราได้มาพับอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ อย่างนี้นะ อืม เห็นไหมโอเค แล้วเราก็จะพับพับอย่างนี้เดี๋ยวพับให้ดูกันนะ พับมาด้านนี้ แล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็พับอย่างนี้ เราก็เราก็พับ ถ้าเราอยากให้ตรงกันมากนะเราก็ต้องพับอย่างนี้ เราก็เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอพับสักชิ้นนึง นี่ นี่เราได้อย่างนี้แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นกากบาทนะปึ๊บแล้วก็ ถ้าเราไม่ นี่เราก็ดูเราก็ดูนี่ดูจุด ดูจุดตรงนี้นะแล้วก็พับไปเลยพับเลยพับตรง
อ่ะโอวิดีโอด้วยนะ
ยา นี่เนี่ยเราต้องพับตรงรูนี้นะอย่า ขอโทษด้วยนะคะนี่เราก็จะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกมุมเลยอันนี้ก็พับ พับนะคะแล้วก็พับโอเค พับไปเรื่อยๆนะ
Yeah.
พับเรื่อยๆนะ
พ่อเบียว น้องเอาโทรศัพท์
พับพับนี่เราพับได้หมดแล้วนะแล้วก็ แล้วก็นี่เราเห็น ด้านหลังใช่ไหมก็พับอีกแล้วก็ แล้วก็เห็นด้านหลังใช่ไหมด้านหลังอย่างนี้ละแล้วก็พับเหมือนเดิมนี่พับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ง่ายไหมคะทุกคน ง่ายอะสิลองไปทำตามได้นะคะ ลองลองลองดูได้ เราได้รีวิวเหรอ
น้องมันยัง
ค่ะ
ทำไม
นี่ เราพับได้อย่างนี้แล้วแล้วทีนี้เราก็เขียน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 ขอเวลาเขียนสักครู่หนึ่งนะคะ ก็มีเสียงหน่อย ปึ๊บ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  สมมุติ นี่เราเขียนเสร็จแล้วนี่มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็แล้วก็นี่นี่เราเขียนเสร็จแล้วปึ๊บแล้วก็ นี่พับพับมา มันก็จะได้อย่างนี้อย่างนี้ซูมซูมก่อน
ยังไม่มีอะไรตั้งเลยอ่ะ
นี่นะคะเห็นแล้วใช่ไหม
ไอ้เดี๋ยวดี
แล้วก็
ว้า
เออ
นี่มาดิ
นี่เราได้แล้วนะคะเราแล้วก็วิธีเล่นก็คือก็ให้เพื่อนข้างๆเดี๋ยวเรียกน้องมาก่อนเดลต้าเดลต้ามานี่หน่อย
บอกแล้ว
มาก็คือรอก่อนรอก่อนนี่นะคะคือน้องแล้วทีนี้ก็คือจะให้เดลจะให้คนอีกคนหนึ่งมาสุ่มเลขที่ว่าจะเอาเลขอะไรเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะคะอ่าเอาเลยจะเอาเลขอะไรอ่าให้ชมชมด้วยเอาเลข
ไอ้ขี่
เลขสี่กี่ครั้งครับ เลขอย่างเงี้ย
หนึ่งครั้ง
โอเคก็ดูนะหนึ่ง รวยแค่นี้จบเลยนะคะโอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย